ten years ten things about foodpanda ความจริง สิบ ข้อของ foodpanda ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ข้อ สิบ foodpanda ของเราเป็นหนึ่งในกิจการของบริษัทสัญชาติเยอรมัน ที่มีชื่อว่า Delivery Hero ค่ะ ข้อ เก้า
Delivery Hero มีบริษัทในเครือที่ให้บริการมากถึง ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก เช่น foodpanda Foodora และแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายเลยค่ะ
ข้อ แปด foodpanda เริ่มเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ซึ่งตอนนี้มีอายุกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ ข้อ เจ็ด ก่อนที่จะมาเป็นน้องหมีสีชมพูสุดน่ารักแบบเนี้ย พวกเราเคยเป็นน้องหมีสีส้มมาก่อนนะ มีใครเคยเห็นบ้างไหมคะ ข้อ หก ทุกคนทราบไหมคะว่า foodpanda เป็น food delivery เจ้าแรกในประเทศไทย ที่ให้บริการครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ ข้อ ห้า foodpanda ของเรามีร้านค้า partner อยู่ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน เจ้าทั่วประเทศ เลือกแทบไม่หวาดไม่ไหวเลย ข้อ สี่ ในระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา พวกเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า โดยการสั่งอาหารและสินค้าผ่านแอป foodpanda กว่า สามร้อยสามสิบแปด ล้านออเดอร์เลยค่ะ ข้อ สาม พวกเรามีพี่น้องไรเดอร์รวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน คนนะคะ ครอบครัวเราอบอุ่นจริงๆเลย ข้อ สอง พี่ๆไรเดอร์ของพวกเราในระยะเวลา สิบ ปีนี้ พี่ๆวิ่งรวมกันแล้วได้ระยะทางกว่า หนึ่งแสนล้านกิโลเมตรเลยนะคะ โอ้โห วิ่งรอบโลกได้กี่รอบกันเนี่ย ข้อ หนึ่ง สุดท้าย พี่ๆไรเดอร์อาจจะได้เห็น brand ambassador ใหม่ของเราแล้วนะคะ เป็นน้องหมีแพนด้าสีชมพูสุดน่ารัก ซึ่งรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วน้องเป่าเปาเนี่ย เป็นเด็กผู้ชายนะ